สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการจัดทำใบรับสินค้า GRN กันนะคะ ให้เรากดไปที่เมนูค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ให้เรากดที่ใบรับสินค้า GRN ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดที่เครื่องหมายบวกค่ะ ตรงวันที่นะคะ เราสามารถแก้ไขเป็นวันที่ที่เราได้รับสินค้าได้เลยค่ะ ถัดมาตรงใบสั่งซื้อนะคะ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายรูปนิ้วค่ะ ก็จะขึ้นใบสั่งซื้อที่เราทำการสั่งซื้อไปนะคะ กดเลือกที่ใบสั่งซื้อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเช็คว่าสินค้ากับใบรับสินค้าที่เราได้รับเนี่ยมันตรงกันไหม สมมติว่าถ้าเราได้รับสินค้ามันน้อยกว่า เราก็สามารถกดแก้ไขที่รายการได้ค่ะ ก็จะขึ้นจำนวนสินค้าที่ให้เราใส่นะคะ เราก็ใส่ว่าเราได้รับกี่ชิ้นค่ะ สมมุติว่าเราได้รับมา 25 ชิ้น เราก็ใส่เป็น 25 ชิ้นนะคะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วให้เรากดเรียบร้อยค่ะ กดตกลงค่ะ ตรวจสอบรายการทั้งหมดอีกครั้งนะคะ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดเครื่องหมายถูกทางมุมขวาบนได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะกลับมาที่หน้านี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ